ในช่วง สิบ วันของการดำเนินโครงการที่ผ่านมาโครงการ Smart Exporter รุ่นที่ ยี่สิบสี่ ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องด้วยความตั้งใจในการสร้างเสริมศักยภาพ พัฒนาทักษะ และเปิดมุมมองใหม่ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ ตลอดโครงการทุกคนได้ร่วมกันเรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์ และสร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในครั้งนี้ แม้โครงการจะเดินทางมาถึงบทสรุป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความรู้ มิตรภาพ และเครือข่ายคุณภาพ และนี่คือเสียงจากผู้เข้าอบรม ที่สะท้อนถึงประสบการณ์ที่ได้รับจาก Smart Exporter รุ่นที่ ยี่สิบสี่
สำหรับโครงการ Smart Exporter นะครับก็ผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เกี่ยวกับด้านการส่งออกทั้งหมดเลย คือไม่ได้เฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่ง และนอกจากเนื้อหาในสิ่งที่เราเรียนนะครับ สิ่งที่ได้คือได้ connection กับเพื่อนๆร่วมรุ่นนะครับ
ต้องขอบคุณจริงๆ แล้วก็วิทยากรทุกๆท่านเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์จริงๆ แล้วก็ให้ความรู้จริงๆ หาได้ยากมากสำหรับวิธีการที่หรือช่องทางอื่นนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะที่สนใจค่ะ
การที่ได้เข้าร่วมโครงการ Smart Exporter ครั้งนี้ค่ะ ก็คือดีมากๆ นอกจากจะได้มิตรภาพที่เพื่อนๆนะคะในกลุ่มที่มาเรียนแล้วได้ connection ต่างๆ มากๆ มีการทำรายงานกลุ่มที่คิดว่าน่าจะสามารถนำไปต่อยอดทำธุรกิจจริงขึ้นมาได้ด้วย
วันนี้นะคะมาเรียนในคลาสหลักสูตร Smart Exporter รุ่นที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็รู้สึกได้ความรู้ค่ะที่เรียนทั้งหมด สิบ วันวันนี้มาก ๆ เลยในเรื่องของการส่งออกนะคะ แล้วก็การคำนวณต้นทุนกำไร แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องภาษีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ขอให้ความรู้และประสบการณ์จากโครงการ Smart Exporter รุ่นที่ ยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดัน ให้ทุกคนก้าวสู่เป้าหมายได้อย่างยั่งยืน แล้วพบกันใหม่ในโครงการในปีต่อๆไป